ที่ได้ที่ได้บินไต้หวันนะ
อามะ
หล่อเลยไว้ตัดผม
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มาฝากเรื่องชุดต้องรีมาฝากมากกว่านั้น
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กระเป๋ามาดี
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะปชะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ๆเห็นด่านอยู่
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติยันติ
วิ่งไป
สีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติยันติตัสมาธิรังวิโสทะเย
ไปหาตำรวจ
ละครก่อนอะละครก่อน
ตำรวจก็วิ่ง
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
แท็กซี่ทุกคันนี่เขาจะ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐันติอายุวันโนสุขังภารังเอากราบตามคืออรหัง
ครับ
อากราบวันเอา
แล้วแล้วก็ยัง
ต้องพูดอรหังด้วย
นี่ก็อรหังสัมมาอรหัง
อรหังสัมมา
อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
มาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบ
สวากขาโต
สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิกราบ
สุปฏิปันโน
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกราบ กราบอีกสามครั้งกราบงามๆพร้อมๆกันอย่ากราบให้กราบมั่น
ครึ่งสองโมง
โอเค อาจเป็นเสร็จพิธีครับ
แล้ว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 
เป็นการลาสิกขาสามเณรที่บวชหน้าไฟ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์จะนับ